สวัสดีค่ะทุกคนตำบักหุ่งใส่ยอดว่าไม่ <laughs> ใส่หมากกระถินค่ะบักเกษตรบ้านคอยนี่ล่ะ เครื่องในไก่ทอด ปีกไก่ทอดกับป่นค่ะตำเองแซ่บคักมาค่ะทุกคน ลุยค่ะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมกันเลยนะคะทุกคนมาปั่นข้าวเหนียวพี่น้องตำบักหุ่งแซ่บๆฝีมือสาวขอนแก่นนี่แหละ ตำเองแซ่บว่าซั่นว่าผักก็บ่มีดอกบ่ได้แวะตลาด บักหุ่งเพิ่มใส่บักกอก อืม เครื่องในไก่ แซ่บ ฝีมือเฮา มื้อนี้ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ ตำเอง อืม ถ่ายรูปจักบาทก่อนอืม ใส่บักกอก ให้เบิ่งใกล้ๆ แซ่บคัก อืม บ่มีหม้องถือ ถือเองยกเอง จับกล้องเอง ให้เบิ่งใกล้ๆน้ำลายเหี่ย อืม ตำบักหุ่งยังมาตำแซ่บแต่ผู้ใดตำผู้ขานี่ล่ะ อืม